พี่น้อง วันนี้จ้ะพี่น้องสุขุสุขสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่หิมะกินตำบักหุ่งนำกันเห็นบ่ Hello everyone, how are you? For me, I'm okay every day, every minute. Come eat with me. Papaya and noodle, vegetable again, a lot of vegetable, green, red vegetable, everything, purple too เห็นไหม Purple and red and green. Make Nelson come eat with me. Come on, come on. Cheers. โชคดีพี่น้องสุขุสุขคน เลือดสแมนแตนเลย ติดติดติดแก้วอีกแล้ว โอ้ยคอยหลังย้อนไหนก็ได้หิมะนี่มาลุยลุยพี่น้องลุยลุยลุยขอค้นกันนะจ๊ะวุ้นเส้นได้นี่บ่ Make never sense, make never sense. Come eat with me. ตำบักฮุงวุ้นเส้นหิมะพี่น้อง ใส่เท่านี้ล่ะ ที่ใส่หลายๆมันเปียง พูดน้อยๆนึงหรอกโอ๊ยกลืนน้ำลายเตะจมูกเบิ่งใส่พริกแห้งได้นี่สีมัน สีแดงใจวายเลยเบิ่งมันก็สิให้เบิ่งคักๆสีแดงใจวายถูกใจไม่แง่หลอนหิวบ่ <laughs> เลยจะแม่นแต่เลย คุยตัวบาทที่นี่อย่ารอซ้าอยู่ทำไม มากินด้วยกันนะคะ กินด้วยกันมามากินด้วยกัน กินด้วยกันเจ้าล้ำขนาดเลยนะจะบอกฮือ เลิศ ล้ำล้ำ แฟนคลับว่าลูกแดงๆอย่างได้ดิ แซ่บ ครับสิกรรม เลิศ เผ็ดเผ็ด Very spicy. แฟนคลับ ask me why the last video when you eating not talk, why have sub English? Oh, because I'm use telephone for my daughter. My daughter telephone. This one I use camera. Listen, if camera I cannot do the English sub English I cannot do. Sorry, but in I use phone for my daughter. No sound. I don't know why. Sound very me you know. But I use camera. Sound very noisy. But I cannot make sub English. But telephone can make sub English because my daughter do for me.
When I use camera, I put in my laptop. I not have a what they call. I not have a before I can thinking, but I forget. I not have a program. No, I not have program for make and make sub English. Sorry. If phone, I cannot use phone all the time because phone not have sound. I have to go buy microphone. Go buy microphone. So can have sound. บอกหน่อย แซ่บ เลือดสมิจัง Very spicy นะนี่ นะนี่นานานะนี่นานา เผ็ด แซ่บ พริกแห้ง นี่ก็หวาน ไม่ได้สวีท แซ่บ ไม่เผ็ด Very spicy but very delicious. Eat a lot of vegetable good for healthy. ลำลำกินด้วยกัน ด้วยกันเจ้ากินด้วยกันนะคะอร่อยมากมาก อร่อยที่สุดในโลกเลย ได้สมจัง หวาน ขี้แตกแล้วมือแรง เผ็ดกับ กรอบมะฮุ่งกับกรอบ นี่จังอย่างวะ ครับ แซ่บแซ่บ พากันไปกินข้าวที่ตลาดสปริงเวล ก็เลย มันจะเห็ดจิบลงสระมือ พากันไปสปริงเวล Today I come very late my movie because we go Springvale Market shopping. That's why today my movie very late.
เผ็ดคัก แดงจึ้งครึ่ง สีไหม เจ้ามัน แดงจึ้งครึ่งพี่น้อง เป็นยัง นี่สไปซี่ มาม่าเกาหลีเรียกพี่เลยมันเผ็ดมาก เผ็ดจริงๆ เผ็ดแบบไม่ลืมหูลืมตา วันนี้กินน้ำเปล่าวันนี้โอ้ยไปหน่อยกินโคกกับใครเลยเนาะ กินโคกแก่เผ็ดได้กินนมสิเนาะ เอาน้ำเปล่ามาวันนี้โอ้ขอละงึดขอละงึดจากของแทนที่จะเอาโคกหรือเอานมมาเอาน้ำเปล่ามาวันนี้ไหมโอ้ย เผ็ดแห้ง เผ็ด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  ทั้งกินทั้งจมย่ำไหนก็ได้โอ้ยฉันจมได้จมดี จมให้เจ้าของ ไม่ได้จมให้คนอื่นหรอก จมให้เจ้าของ ถามทำไมยายไม่มีฟันเหรอเห็นคอมเมนต์อันนี้ดูยายไม่มีฟันเหรอ เคี้ยวเหมือนคนไม่มีฟัน เอาเหงือกเคี้ยว เดี๋ยวก่อนค่อยๆไปยืม อีกบ่หลายปีดอกอีกบ่กี่ปีดอกสิได้ใส่ฟันปลอมอยู่แขวลนนะแขวลนย่ำไหนสิไปใส่ฟันปลอมดอกสิถอดแขวปลอมให้เบิ่ง ตอนนี้มันถอดไม่ได้ มันแขวจริง ถอดไม่ได้พี่น้อง เผ็ดแห้ง เดี๋ยวก่อนข่อยใส่ฟันปลอมให้ถอดเบิ่ง แขวลนย่ำไหนพุ่นหรอกต้องสิได้ใส่ เผ็ด กินแบบ เผ็ด แสบท้องโอ้พริกแห้งเผ็ดคัก พริกแห้งเผ็ดคัก เผ็ดดีเลยพริกแห้งนุ่นยาวๆไหม บ่แม่นพริกขี้หนูกวนซันเด้พริกที่ข่อยซื้อมาเป็นกระสอบไหม นุ่นยาวๆไหมโอ้เผ็ดแห้ง Really spicy. So so spicy. มันตำแหลกเพราะมันพริก มันกรอบไหมกรอบมันตำง่ายมันแหลกบัดนี้ มันบ่เป็นตอนโคโลกเค้กเล็กคือสมัยก่อน เผ็ด เดี๋ยวหาแนวกลับกับบ่มีเดี๋ยวหาขนมกับบ่มีไปช้อปปิ้งไหม ซื้อเค้กลืม ของไม่หลายคนหิวนัก เค้กกับบ่ได้ซื้อขนมกับบ่ได้ซื้อ ตอนแรกสิทอดผักสลิดเหรอมันมีเวลาตำหุงตำหุงกิน ฟ้าวไหม คนละเงิน เจ้าฟ้าวอยู่ก็ดอกเลย ฟ้าวมันไปดำหน้าลูก โอ้เผ็ดแห้งเผ็ดแห้ง ให้เขาจมเนี่ยเขาอยากจม หัวมันเป็นยัดใส่ยัดใส่แซ่บ เฮ้ย เป็นยัง แป๊บนึง เผ็ดแห้ง ก็ไปเอาเค้กมากินกันโอ้ยแบบนั้นโอ้ยเผ็ดแห้ง ไปสิ อีคุกกี้เฟิร์ส So spicy. Cannot say anything. So spicy.